บสวัสดีค่ะอ่า
สวัสดีครับ
วันนี้อาคุงจะมาทำอะไร
ฉันเบียดเกินพ่อ
ฮะ ทำอะไร
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่อ่า
อืม
ง่ายมากเลยดูไหม ขั้นแรกอาคุงใส่นี่เลย กุย ไก่ใช่ไหมอ่าใส่ไป เบาๆ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันยากไหม
โดนโดนแล้วเนี่ยนะเนี่ย
อ้าวมันยากไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ไม่ต้องจับเลย ห้ามจับอันเนี้ยเพราะว่ามันเป็นน้ำน้ำต้มมันร้อนเข้าใจไหม เออ พอเสร็จแล้วอาคุง ใส่นี่เลย อันนี้มีอะไรมั่ง ดูไหม
ไม่รู้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอม
คุณพ่อตะขาบกับตะไคร้อ่ะเขาไม่ชอบกัน
ตะไคร้ ข่ากับตะไคร้
ข่าตะไคร้
ใบมะกรูด
กับใบมะ
หัวหอม นะ
ใช่แล้วต้องเอาออกของพวกนี้เด็กๆเขาไม่ชอบกินเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวคุณพ่อเขี่ยให้นะใส่ไปเลย ไม่ต้องรอช้าอ่า
ใส่มันออกเพราะเราจะให้เพราะเราจะให้มันผสมกัน
กินใช่ไหม ใช่อ่านี่ แล้วก็นี่เลยอะไรรู้ไหม ฮะ
ไม่รู้
กะทิ ใช่กะทิอ่า ลองชิมได้นะ ก่อนจะชิมดิ
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
คุณพ่อวันหลังซื้อกันที่หนูเอามากินนะ
อุ้ยกินได้ยังไงอ่ะใส่ไป หมดกล่องเลย นี่เห็นไหม น้ำขาวๆคือกะทิ เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายก็มากเลยนะทำอาหาร
ไหนเราลองลองกินดิ
นะอ่าดม หอมไหมเริ่มหอมนะนะหอมนะ
โอ้
ใช่ อันนี้คืออะไรใส่ผงปรุงรส
ใส่ผงปรุงรส
ข้างในก็มีน้ำตาล ผงปรุงรสแล้วก็พริกไทย
มันผสมกันนะพ่อ
ใส่ไปเลยครับ
คนหอมอ่ะ
ใส่ไปสามช้อนพอ หนึ่งช้อนละ บีบเข้าไปสอง
หนึ่งสอง
สาม
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันเริ่มเหมือนไข่ขึ้นแล้วอ่ะ
ก็มันเป็นไก่อะนะลูก
ไม่ ไม่ถึงว่าตรงอื่นอ่ะ ที่ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
รอให้มันร้อนก่อน
แต่กะทิเนี่ย แต่กะทินี่เหมือนกับนมชัดๆเลย
ใช่
แต่สีเหมือนเฉยๆ
อาคงรู้ไหมว่า กะทิ ทำมาจากอะไร
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้เหรอ อันนี้อะไร
กะทิ
นี่ไม่ใช่เนี่ยรูปอะไร มะ
มะ
มะพร้าว อ่า
มะพร้าว
กะทิทำมาจากมะพร้าวเข้าใจไหม
กะทิทำมาจากมะพร้าว
นี่ไอไอต้อง
กะทิทำมาจากมะพร้าว
ใช่
เอามาทำเป็นไอติมได้ด้วยเหรอ
เอ้าใช่ได้
ว่าหลังทำไอติมได้ไหมไอติมกะทิอ่ะ
โอ้มันจะ มันจะยากเปล่าวะมันจะยากไปเปล่า
ไม่ยาก
อืม
แค่ต้อง
อันนี้คืออะไรด้วย เห็นไหม คืออะไรอ่ะ
โอ้โห อย่างเบส
น้ำมะขามเนี่ยเพื่อความเปรี้ยวนะ
แล้วก็ความเหม็นด้วย
ไม่มีเหม็นหรอก
ไม่เมื่อกี้ลองมา
อ่าแล้วก็
ให้หนูทำบ้างให้หนูทำบ้าง
อ่าอ่า คนค่อยๆคนค่อยๆคนทีละนิดอ่าให้ให้ส่วนผสมมันทำไม เข้ากันนะ รู้ไหมครับเด็กๆเดี๋ยวที่ยังไม่ยังไม่เสร็จเลย
คุณพ่อลองชิมหน่อย ไม่ไม่ถึงว่าลองชิมน้ำว่ามันเป็นยังไง
อ๋อไก่ยังไม่สุกเลยเดี๋ยว ต้องรอให้ไก่ตรงนี้สุกก่อนนะครับ นะ
อืม
เฮ้ยง่วงแล้วเหรอทำไมอ่ะนี่ครับขึ้นปหนึ่งแล้ว เป็นไงยากไหม
โคตรง่าย
โคตรง่ายอ่ะ
มันมีมันมันมียากแต่น้องผ่าน
อ อา
ออากา
อ อา อา
ออาอา
ไปเลิกเรียนเถอะไป
โอ้ คุณพ่อเลยคุณพ่อ
ครับ
วันหลังลองกระดกกระทะไหม
อ่ะ
อากลับเลย
อ่ะครูใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลา
นะขอลองดูหน่อย
ใส่
อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ อันนี้ใช้เบื้องวัวเหม็น
อ่าเพื่อความ
ชัดๆเลย
เพื่อความหอมของน้ำปลาเพื่อความเค็มนะ
ไม่ความหอมของน้ำตาแต่แต่มันเหม็นมากกว่าเพราะเขาไปอ่ะ
นะ อันนี้นะครับคือกับข้าวมื้อเย็นของน้องครับ
ต้มหมูไก่
อ่า ลองชิมดู น้ำดิว่า
ให้พ่อนะ
ดูดิว่ามันขาดอะไรบ้าง
อร่อยนะ
ขาดทุกอย่างเลยครับ ขาดความอร่อย รู้ไหมว่าขาดความอร่อย
ไงมะนาว
อยู่ที่ อ่าต้องเปรี้ยวหน่อยต้องเปรี้ยวหน่อยอ่า
ไง แต่อันเนี้ยเหมือนก้อนขี้มากกว่าเพราะมันเหมือนฉี่อ่ะ
เหมือนที่อ่ะ
ใช่มันเหมือน มันคงต้องใช่
ไม่ยากไม่ยากใช่ต้องให้พ่อแม่ช่วยนะรู้เปล่า โอ้โหอร่อยแล้ว พอไก่สุกแล้วใช่ไหมใส่นี่เลยเห็ด
เออแล้วไม่ใช่มะนาวเหรอครับ
ฟาง เดี๋ยวค่อยใส่ตอน ตอนเสร็จแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเรามาช่วยใส่มะนาวกันนะครับ เมนูของน้อง น้องอาคุงอาคุงชอบไหม เมนูเนี้ย ชอบไหม
เออ
เฮ้ยง่วงนอนเหรอโอ้ เด็กนักเรียนง่วงนอนแล้ว
นักเรียน
อ่ะ
คนปหนึ่งจะง่วง
นี่เดี๋ยวฟังนะ ถ้าเกิดคุณพ่อให้น้องอาคุงทำเองได้ไหม
ได้
ได้อะอ่ะบีบมะนาวไป
เดี๋ยววันหลังนะ
วันหลังได้ดิ วันหลังเราช่วยกันทำไหม บีบมะนาวไปเพื่อความหอม ของน้ำมะนาว ชิมดิ ชิมดิว่าหวานไหม <laughs> เฮ้ยทิ้งดีๆดิ ทิ้งอะไรงูน่ะ
อ่า อ่าอ่า
<laughs> อ้าวพอเสร็จแล้วถึงขั้นตอนการ
อือ
ชิม
ไม่แล้วต้องอยู่ใส่อันนี้ก่อน
เฮ้ย อ่า เดี๋ยวให้คุณชิมนะครับ
ต้องเป่าให้เยอะที่สุดในโลก
อุ้ยหอมมากเลยหอมแบบน้ำมะนาวเด้งขึ้นมาเลยนะ
ว้า
<laughs> ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้
เด้งขึ้นมาเลยที
นี่ยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้ ต้องบอกใส่ช้อนนี้
ต้มข่าไก่ชัด
ขาดอะไร
ๆไม่ขาดทุกอย่าง
ไม่ได้ขาดอะไรเลยเหรอ
ไม่ขาดแต่หนูชอบ อันนี้ต้องอร่อยกว่าเดิมนะ
โอ้ แซ่บ